สาวลิเดียฉะเดือดหลังเจอเรียกค่าเสียหายค่ะลิเดียฉะเดือดหลังเจอแบบนี้เป็นเหตุการณ์ที่คนในครอบครัวของสาวลิเดียเจอมากับตัวจึงได้มาโพสต์เตือนเป็นอุทาหรณ์ให้หลายคนนั้นระวังตัวเอาไว้ค่ะซึ่งเป็นเหตุการณ์ที่คุณตากับคุณยายขับรถติดไฟแดงแล้วเจอรถหน้าไหลมาชนแต่คนขับนั้นลงมาโวยกล่าวหาว่าฝ่ายตนทำเสียหายเรียกร้องให้รับผิดชอบซะด้วยลิเดียเองก็ต้องตอบโต้ซะหน่อยโดยการโพสต์คลิปเหตุการณ์จากกล้องหน้ารถจังหวะที่รถอีกฝ่ายนั้นไหลมาชนก่อนคนขับจะลงมาโวยต่อด้วยคลิปตอนที่กำลังพูดคุยกันทางฝ่ายคุณตาก็บอกขอโทษแต่อีกฝ่ายนั้นโวยหนักมากค่ะงานนี้จะเป็นยังไงต่อไปคงต้องรอชมกันค่ะ